ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีมีลูกสะใภ้คนหนึ่งชื่อสุชาดา เธอเป็นน้องสาวของนางวิสาขา ลูกสาวของธนัญชัยเศรษฐี อาจสันนิษฐานกันแล้วกันว่า หน้าตาเธอจะละม้ายวิสาขาไหม แตกต่างกันบางประการอย่างมากมาย ดูกันเลย นี่นางวิสาขานี่น้องสาว ดุเหลือเกิน เธอมีอุปนิสัยต่างจากนางวิสาขามาก เป็นคนไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัย รู้เรื่องมาได้ไงเนี่ย และเป็นคนชอบถือตัว ชอบถือตัว เขาคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นลูกของเศรษฐีมาจากตระกูลใหญ่ เพราะนั้นจะเดินแล้วเชิดหน้า มีนิสัยมักโกรธ ดูหน้าเธอก็พอจะสันนิษฐานได้ ดุร้าย หยาบช้า ไม่ดูแลปฏิบัติพ่อแม่ของสามี รวมถึง สามีด้วย ยังไม่พอ เธอชอบหาเรื่องทะเลาะ ทุบตีคนรับใช้ ในเรื่องของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ดูจะไปเป็นสะใภ้บ้านเขาเนอะ ยัง เอ็กซ์ไซส์ตุบตับเลย ดูท่าเธอแล้วกันแล้วจะได้นึกออก วันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระสาวก500รูปเสด็จมาสู่เรือนของท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีจึงเข้าไปกราบพระบรมศาสดาและฟังธรรมอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน น้องสุเป็นไงบ้าง อาละวาด ทุบตี ทะเลาะกับทาสบริวารส่งเสียงเอะอะโวยวาย อีกแห่งเงียบสงบฟังธรรม อีกแห่งหนึ่ง วุ่นวาย เรามาดู ต้นแบบ เมื่อพระพุทธองค์ทรงสดับเสียงนั้นจึงทรงหยุดการแสดงธรรม หมายความว่าถ้ามีการแสดงธรรมต้องไม่มีเสียงอื่น อย่างนี้จึงถูกหลักวิชา เห็นไหมนี่พระองค์นิ่งนี่แง่ถูกหลักวิชา พระพุทธองค์ตรัสว่า ท่านเศรษฐี มีเรื่องอะไรกันหรือ คนในบ้านท่านจึงส่งเสียงดังเหมือนพวกชาวประมงแบ่งปลากันบอกเอ๊ะอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ท่านเศรษฐีจึงกราบทูลว่าเป็นเสียงของลูกสะใภ้ของข้าพระองค์ชื่อสุชาดา นางเป็นบุตรของท่านธนัญชัยเศรษฐี นางไม่เชื่อฟังไม่เคารพ ไม่ปฏิบัติพ่อแม่สามี แม้กระทั่งสามีของนางเอง และนางยังไม่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ชอบ ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนรับใช้ในบ้าน เป็นความชอบอย่างหนึ่งทีเดียว จึงทำเสมอ ขณะนั้นเองนางสุชาดา ได้มายืนแอบฟังอยู่ใกล้ๆ เนื่องจากว่าไม่ได้ยินเสียง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เอ๊ะ เห็นแวบๆคล้ายๆ จะถามอะไร พ่อสามีเนี่ย เละมาแอบฟังใกล้ๆ โดยคิดว่าสงสัยพ่อสามีของเรากำลังกราบทูลเรื่องเราต่อ พระพุทธเจ้าแน่นอนเลยอยากรู้จังว่าว่าอย่างไร นี่ไอ้ที่อย่างนี้แล้วก็ชอบ แต่ทั้งหมดอยู่ใน สายพระเนตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกให้นางสุชาดามาเฝ้า เธอเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ไหว้แล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระองค์ตั้งคำถามเลย สุชาดา เธอรู้ไหม ภรรยาในโลกนี้เนี่ยมี7จำพวก 1ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาตวัฏกะภริยา 2ภรรยาเสมอด้วยโจรีภริยา เอาละเดี๋ยวเราจะรู้ละโอ้ใครๆอยู่ใกล้นี่ อ่านอะไรอย่างเงี้ยเล่นถืออีดาบงี้เนี่ย 3ภรรยาเสมอด้วยเจ้านาย ไอยา ภริยา 4ภรรยาเสมอด้วยมารดา มาตาภริยา 5ภรรยาเสมอด้วยพี่สาวหรือน้องสาว ภคินีภริยา 6ภรรยาเสมอด้วยเพื่อน คืออยู่กันเหมือนเป็นเพื่อน เล่นกันได้อะไรต่างๆนี่ เรียกว่าสขีภริยา 7ภรรยาเสมอด้วยทาสรับใช้ ทาสีภริยา พระองค์ก็ตรัสถามสุชาดาว่า สุชาดา และเธอล่ะ เป็นภริยาจำพวกไหน หม่อมฉันยังไม่เข้าใจความหมายเลยขอพระองค์โปรดแสดงโดยพิสดารด้วยเถิดเธอเลยทำหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเช่นนั้นขอเธอจงตั้งใจฟังให้ดีนะ ภริยาที่ใจคอโหดร้าย ไม่เกื้อกูลไม่อนุเคราะห์ต่อสามี ดูหมิ่น และคิดร้ายต่อสามีของตน คิดพอใจชายอื่น ภรรยาประเภทนี้ เรียกว่า วัฏกะภริยา ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาต ตรวจตากันที่ดีนะ 2. ภรรยาที่มุ่ง ยักยอกทรัพย์ ภรรยาประเภทนี้เรียกว่าภรรยาเสมอด้วยโจร โจรีภริยา 3. ภรรยาที่ไม่เอาใจใส่การงาน เป็นคนเกียจคร้าน เห็นแก่กิน มีนิสัย ดุร้าย ชอบพูดคำหยาบต่อสามี ข่มเหงรังแกสามีตลอด ภรรยาประเภทนี้ เรียกว่าภรรยาเสมอด้วยนาย อายาภรรยา 4. ภรรยาที่เกื้อกูล อนุเคราะห์ทนุถนอมสามี ภรรยาที่เกื้อกูลอนุเคราะห์ทนุถนอมสามี คอยดูแลทรัพย์สมบัติที่สามีหามาได้ เหมือนมารดาผู้คอยทนุถนอมบุตร ภรรยาประเภทนี้เรียกว่าภรรยาเสมอด้วยมารดา มาตาภริยา 5. ภรรยาที่เป็นเหมือนพี่สาวหรือน้องสาว มีความรักและผูกพัน เหมือนเป็นพี่น้องกัน มีความเคารพสามีเอาใจใส่สามี ภรรยาประเภทนี้เรียกว่า ภรรยาเสมอด้วยพี่สาวหรือน้องสาว ภคินีภริยา 6. ภรรยาที่คอยชื่นชม ให้กำลังใจสามี เหมือนเห็นเพื่อนที่จากไปนานแล้วกลับมา คือคอยให้กำลังใจ ภรรยาประเภทนี้เรียกว่าภรรยาเสมอด้วยเพื่อนสขีภริยานี่ 7. ภรรยาที่ถูกสามีแม้เคี่ยนตี ขู่ตะคอก ก็ไม่โกรธเคืองสามีเลย เอาใจใส่สามีเป็นอย่างดี ภรรยาประเภทนี้เรียกว่าภรรยาเสมอด้วย ทาส ทาสีภริยา ภรรยาทั้ง7จำพวกนี้ ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาต เสมอด้วยโจร และเสมอด้วยนาย สามจำพวกนี้ จัดว่าเป็นผู้ทุศีล หยาบคาย ไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อตายไปแล้วย่อมตกนรกอีตรงนี้แหละ ไปแล้วสาม ไปนรก ส่วนภรรยาเสมอด้วยมารดา เสมอด้วยพี่สาวหรือน้องสาว เสมอด้วยเพื่อน และเสมอด้วยทาสรับใช้ ทั้งสี่จำพวกนี้ ตั้งมั่นอยู่ในศีล เมื่อตายไปย่อมไปสู่สุคติ พอจบพระธรรมเทศนาที่จริงท่านขยายความอย่างนี้นะ นางสุชาดาก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล จากนั้นพระองค์ก็ตรัสถามนางสุชาดาว่า ดูก่อนสุชาดา เธอ จะเป็นภรรยาประเภทไหนล่ะ หม่อมฉันจะเป็นภรรยาผู้เสมอด้วยทาสีเพคะ แล้วนางก็กราบขอขมาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาเมื่อทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว จึงเสด็จกลับสู่วัดพระเชตวัน การมาครั้งนี้คุ้มแล้ว นี่เสด็จกลับวัดพระเชตวันเรียบร้อยไปแล้ว